สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด by ดานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะดาอยู่กับรถด้านหลังนี้เลยนะคะ คือตัวรุ่น 4 ประตูนะคะ XL พัดค่ะเขานะคะเป็นตัวรุ่น 4 ประตูที่ขายดีที่สุดในท้องตลาดเลยนะคะ เพราะว่าราคาของเขานะคะเป็นตัว 4 ประตูที่ถูกที่สุดในท้องตลาดนะคะ ราคาจัดจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ 82,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ค่ะ ขนาด 2.0 ลิตรนะคะ แล้วก็กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าพร้อมกับตัวแรงบิด 405 นิวตันเมตรนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็ยังมีในส่วนของตัวระบบ ABS นะคะป้องกันล้อล็อก ระบบ EBD กระจายแรงเบรกมาให้อยู่นะคะ รุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวมารับชมกันว่าวันนี้นะคะน้องดาตกแต่งรถรุ่นนี้นะคะ ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะกำลังยอดฮิตเลยนะคะสำหรับตัวสีน้ำเงินนะคะ รุ่นนี้เรามีทั้งสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีขาว สีดำนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ที่แรกนะคะที่น้องดาเปลี่ยนนะคะ กระจังหน้าเนี่ยน้องดาเปลี่ยนในส่วนของตัวกระจังหน้าให้เป็นทรงแรปเตอร์นะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นทรงแรปเตอร์เลยนะคะ เป็นตัวฟอนต์ FORD สีน้ำเงินนะคะเราก็ตัดด้วยกับขอบสีขาวแบบนี้เลยนะคะ เพื่อให้กระจังหน้านี้มีดูมีมิติแล้วก็ดูโดดเด่นนะคะ แล้วก็ส่วนตะแกรงนะคะด้านหน้านะคะ เราก็จะเป็นตะแกรงที่ให้ความช่วยระบายความร้อนนะคะ ออกมาได้ดีมากๆนะคะ ในตัวของตัวเครื่องยนต์นะคะ ไฟด้านหน้าด้านบนนะคะ เป็นไฟแบบตัวนี้เลยนะคะแรปเตอร์ของเราจะเป็นไฟสีส้มแบบนี้นะคะตัวนี้ก็จะเพิ่มความสว่างให้กับตัวรถด้วยเช่นกันค่ะ มาต่อกันโดยด้านข้างเลยนะคะ ด้านข้างเราติดครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวโครมที่น้องนาทำใหม่นะคะ เป็นตัวโครม2 step นะคะ คือครบชุดเลยนะคะ คือตัวเป็นทำไฟ LED มาให้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟ C cap แบบนี้นะคะ เวลาที่เรากดไฟเลี้ยวนะคะ ไฟก็จะเลี้ยวตามให้นะคะ หรือว่าลูกค้ากดฉุกเฉินนะคะ ก็ไฟก็จะติดแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวด้านในค่ะที่เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้เป็นไฟลูกแก้วนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถเลือกสีได้เช่นกันนะคะ พร้อมกับตัวห่วงนะคะ ด้านในที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ ไฟตัดหมอกยังไม่มีนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ได้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ด้านล่างมีห่วงลากจูงด้านซ้ายมือนะคะ1จุดนะคะ1ตำแหน่งค่ะ มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อเป็นแบบหมุดนะคะ ตัวนี้ก็จะไม่ได้ยืดเจาะกับตัวรถนะคะ ยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะซูมิกนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวลายล้อ แม็กมาเวลนะคะ เป็นตัวมาเวลคลิปเงินนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปค 265/60 R18 ค่ะ ปกติรถรุ่นนี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นสเปคยางที่ขอบ 16 นะคะ แต่คันนี้เปลี่ยนเป็นขอบ 18 ให้กับลูกค้าเลยนะคะ ครีมระบายความร้อนด้านข้างเรามีมาให้ด้วยพร้อมกับแจ้งว่ารุ่นนี้เป็นตัวรุ่นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบนี้เลยพร้อมกับตัวปรับอัตโนมัติมาให้เรียบร้อยครบถ้วนนะคะ ฟิล์มนะคะบานหน้าบานผู้โดยสารนะคะ ติดตั้งให้เป็นตัวเซรามิกนะคะ รับประกันให้ 10 ปีนะคะกันศาสตร์บานหน้าบานแคปติดตั้งเรียบร้อยนะคะ รุ่นแคป XL Plus เรานะคะ หรือเป็น4ประตู XL Plus เรานะคะ เราจะตัดด้วยกับสีที่เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสังเกตนะคะถ้า XLT เนี่ยจะเป็นสีของเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในคันนี้นะคะ รถเดิมๆนะคะของตัวรุ่น XL Plus นะคะ ก็ยังจะเป็นเบาะกำมะหยี่อยู่แต่คันนี้เราอัปเกรดนะคะเราก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เกรดพรีเมียมนะคะ เดินด้ายสีแดงให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลย มาพร้อมกับพวงมาลัยค่ะที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นพวงมาลัยที่ใช้งานได้ดีมากๆนะคะ เวลาที่เราวิ่งด้วยความเร็วสูงนะคะ พวงมาลัยจะหนักแล้วก็หน่วงให้กับเราค่ะ แล้วก็เวลาที่เราวิ่งความเร็วต่ำนะคะพวงมาลัยก็จะเบามากๆเลยนะคะ หน้าจอนะคะดิจิตอลด้านหลังเป็นหน้าจอแสดงผลนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นตัวขนาด 10 นิ้วนะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto ระบบ Ford Pass พร้อมกับตัวช่องเสียบ USB นะคะ มีมาให้แล้วครบถ้วนเรียบร้อยเลยนะคะ หน้าจอดิจิตอลนะคะ ด้านหลังพวงมาลัยนะคะ ตัวนี้เป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เรามีไฟหน้าออโต้มาให้ครบถ้วนเลยค่ะ เป็น4ประตูที่ราคาดีมากๆ พร้อมกับถุงลมนิรภัยนะคะ มีทั้งหมดให้ทั้งหมด 2 จุดเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะตัวนี้จะเป็น 6 จุดนะคะ ตัวถุงลมเป็น4ประตูนะคะลืมไปคอนโซลนะคะดีไซน์เหมือนตัวรุ่นแคปเลยค่ะ ก็คือจะเป็นตัดด้วยสีเทาแรมโบนะคะ แบบนี้เลยหัวเกียร์เป็น 6 เกียร์นะคะ กลุ่มควบคุมต่างๆนะคะ แบบนี้ค่ะ ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะ ก็จะขนาดกว้างขวางนะคะ เราก็ทำเป็นเบาะหนังแบบเดินด้ายแดงแบบนี้ให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบไฟนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนช่องเสียบไฟจุดบุหรี่นะคะ มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ก็จะมีมาเรียบร้อยเลยเพราะนั่งกว้างขวางมากๆนะคะด้านหลังคิ้วล้อติดตั้งเรียบร้อย ขอบด้านบนนะคะ เราจะเป็นขอบ liner ที่มีมาให้กับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะก็ไม่ต้องยึดเจาะกับตัวรถแต่อย่างใดนะคะ ถ้าลูกค้าติด liner ติดตัว roll bar นะคะไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ ตัวนี้นะคะ พร้อมกับตัวโลโก้กล้องนะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ครอบไฟท้ายนะคะ แบบนี้ ด้านหลังนะคะ รุ่นนี้ยังไม่มีในส่วนของตัวกันชนท้ายนะคะน้องดาเปลี่ยนกันชนท้ายเป็นของตัว Outlander นะคะ ทรง GT คือทรงใหม่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดง ไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ มีมาให้เรียบร้อยครบถ้วนมากๆนะคะ ตัว liner ของเรานะคะ ก็ขนาดจะกว้างขวางมากๆเลยเห็นไหมคะ รูปจะเป็นทรงที่แบนมากๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เรานั่งนะคะ ก็จะไม่เจ็บก้นนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีไม้บรรทัดมาให้นะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ ที่คีบปากกานะคะไว้วางที่งานนะคะ แล้วก็ที่วางแก้วเรามีมาให้ครบถ้วนด้วยนะคะ รุ่นนี้เรารับน้ำหนักได้มากกว่า 1.3 ตันนะคะ ถ้าลูกค้าอยากที่จะบรรทุกนะคะโดยใช้ 4 ประตูหรือแคปเนี่ย ลูกค้าสามารถเสริมแหนบได้นะคะ แล้วก็ตัวโช้คได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวนี่เลยนะคะข้อตัวน้ำมันของเรานะคะ เป็นน้ำมันดีเซล B7 นะคะ ตัวนี้นะคะ เติมน้ำมันได้ 80 ลิตรนะคะ คือตัวนี้เต็มถังนะคะ ด้านผู้โดยสารด้านหน้าค่ะ ก็จะเป็นด้านข้างแบบนี้เลยนะคะหรูหราสไตล์แบบ4ประตูที่ราคาดีที่สุดมากๆนะคะ เราอัปเกรดให้นะคะ ทุกอย่างเนี่ยน่าใช้งานแล้วก็ใช้งานแล้วคุ้มด้วยนะคะ ลูกค้า ตอนนี้นะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแคปนะคะ หรือ4ประตู X9 Plus นะคะ หรือทุกๆรุ่นเลยนะคะ สามารถติดต่อเข้ามานะคะ หาน้องดานะคะ ทุกช่องทางการติดต่อเลยนะคะ ตามลิงก์ด้านล่างนี้นะคะ 084 ค่ะ 084 9644 หรือสแกน QR code เพื่อ add นะคะ สอบถามโปรโมชั่นกับน้องดาเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ลูกค้าในทาง YouTube นะคะ add เข้ามาเยอะมากๆนะคะเราต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ตอบโจทย์ในการ add เข้ามาแล้วก็จองกับน้องดานะคะ ทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ น้องดาจะพยายามไล่ตอบนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่พยายามจะทำตอบนะคะ แล้วก็ดูแลลูกค้าทุกท่านให้ดีที่สุดเหมือนกันทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราสามารถโอนจองนะคะ ออนไลน์ปลอดภัย 100% นะคะ ตัวนี้นะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ มีทีมไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่บ้านนะคะ พร้อมกับนำรถหล่อๆแบบนี้นะคะ ส่งมือกับถึงมือลูกค้านะคะ ได้ถึงจังหวัดที่หน้าบ้านทั่วประเทศเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะทำไมอยู่กรุงเทพนะคะ เอามาอยู่ต่างจังหวัดมาออกรถกรุงเทพแล้วจะโดนหลอกไหมนู่นนี่นั่นนะคะ ตัวนี้เรามีตัวตนจริงนะคะ เราอยู่ที่โชว์รูมพระประแดงนะคะ แล้วน้องดาก็เป็นตัวเซลล์ท็อปนะคะ ที่เราทำยอดขายนะคะ ให้กับตัวที่ฟอร์ดพระประแดงนะคะ ตัวนี้ด้วยนะคะ ลูกค้ามั่นใจมากๆได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก่อนที่จะไปนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาในการรีวิวรถคันต่อไปให้กับลูกค้าดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ